สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ วันนี้คอลัมน์เปลวสีเงินให้หัวข้อคอลัมน์เอาไว้ว่าที่มาวัคซีนพระราชทาน ขึ้นต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวใช้คำว่าครับ กรณีศาลสั่งให้ธนาธรลบคลิปไลฟ์สดวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสียตามที่กระทรวง DES ร้องขอ และต่อมานายธนาธรร้องคัดค้านนั้นนะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ศาลก็มีคำสั่งสรุปเพื่อความเข้าใจกันง่ายๆนะครับว่าธนาธรผู้คัดค้านเนี่ย ชนะ กระทรวง DES ผู้ร้อง แพ้ธนาธรไม่ต้องลบคลิปไลฟ์สดนั้นนะครับไม่ต้องนำออกจากระบบคอมพิวเตอร์ด้วยเหตุผลใดจึงเป็นเช่นนั้น ก่อนจะลงรายละเอียดเนี่ยผมอยากจะบอกกับทุกท่านนะครับว่าทุกเรื่องทุกคดีที่ศาลอาญาตัดสินนะครับก่อนที่ใครจะมีความคิดเห็น หรือจะมีการวิพากษ์มีการวิจารณ์เนี่ยควรจะต้องอ่านคำตัดสินนั้นให้เข้าใจซะก่อนนะครับ อย่าพลันด่วนใช้ความรู้สึกและอารมณ์เป็นทัศนคติออกมาตอบสนองคำตัดสินของศาล เป็นอันขาดต้องเข้าใจให้ตรง อย่างเรื่องนี้เนี่ยคุณเปลวบอกว่าต้องเข้าใจให้ชัดนะครับว่ากระทรวง DES เนี่ยเขาร้องว่าไลฟ์สดนั้นกระทบต่อความมั่นคงและคำว่าวัคซีนพระราชทานเป็นการ หมิ่นพระมหากษัตริย์ให้ธนาธรเนี่ยลบคลิป แล้วก็นำออกจากระบบคอมพิวเตอร์ DES ร้องให้ศาลพิจารณาในประเด็นนี้เท่านั้น คุณเปลวบอกว่า DES ไม่ได้ฟ้องให้ดำเนินคดีอาญาต่อธนาธรด้วยความผิดตามมาตรา 112 แต่อย่างใดนะครับดังนั้นเนี่ยการจะพิจารณาตามกรอบคำร้องเฉพาะลบหรือไม่ลบเท่านั้นนะครับไม่มีผลไปถึงธนาธรว่าผิดหรือไม่ผิดมาตรา 112 นะครับตั้งสติครับ ตั้งสติตั้งใจให้ตรง ผมจะนำเอาสาระหลักในคำสั่งศาลที่ MGR ออนไลน์เขาเผยแพร่เนี่ยมาให้อ่านกันนะครับค่อยๆอ่าน ทำความเข้าใจกันแต่ละประเด็นไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นนะครับว่าทุกคำวินิจฉัยมีคำอธิบายเป็นที่มาเป็นที่ไป แล้วก็มีตัวบทกฎหมายรองรับนะครับบนฐานพยานหลักฐานตามที่โจทก์และจำเลยเนี่ยเอาไปแสดงและหักล้างกันอย่างชัดเจน และต้องเข้าใจนะครับว่าศาลอาญามีหน้าที่รับฟังทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็พิเคราะห์เป็นคำตัดสินตามพยานหลักฐานที่โจทก์และจำเลยเนี่ยนำไปแสดงเท่านั้นเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ถ้าถามว่า DES แพ้เพราะอะไรตอบได้เลยครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าทนายผู้ร้องเหลี่ยมเนี่ยสู้ฝ่ายธนาธรเขาไม่ได้ ไม่สามารถที่จะนำเอาหลักฐานมาหักล้างข้อกล่าวอ้าง หรือข้อกล่าวหาของธนาธรได้ อ่านและศึกษากันดูนะครับเริ่มจากเหตุที่ศาลเนี่ยรับคำร้องคัดค้านของธนาธรไปเลยนะครับดังนี้ครับ ศาลให้อ่านคำสั่งพิเคราะห์แล้วคดีนี้มีเหตุให้รับคำคัดค้านไว้พิจารณาหรือไม่เห็นว่าการออกคำสั่งระงับการทำให้แพร่หลายหรือลบข้อมูลคอมพิวเตอร์ มีลักษณะเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลโดยชัดแจ้งและถาวร เมื่อสิ้นสุดกระบวนการแล้วไม่มีโอกาสให้ผู้ใดได้โต้แย้งอีกต่อไป การอนุโลมให้ใช้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาที่ถูกต้องแก่คำร้องเช่นนี้ สมควรที่จะรับพิจารณาเสมือนหนึ่งเป็นคดีอาญาคดีหนึ่งซึ่งต้องให้โอกาสคู่ความทุกฝ่าย ได้ต่อสู้คดีเท่าที่จะเป็นไปได้ ทั้งนี้การให้โอกาสดังกล่าวยังเป็นหลักการสำคัญสำหรับการทำงานขององค์กรตุลาการตามหลักนิติธรรม ดังนั้นสำหรับคดีนี้ผู้ร้องได้ยื่นคำร้องต่อศาลในวันที่ 29 มกราคม 2564 และศาลไต่สวนพยานผู้ร้องฝ่ายเดียวและมีคำสั่งในทันทีเป็นกระบวนการพิจารณาที่ไม่ชอบ จึงมีเหตุให้รับคำคัดค้านของผู้คัดค้านเอาไว้เพื่อพิจารณา ประเด็นมีเหตุสมควรระงับการเผยแพร่ข้อมูลคอมพิวเตอร์เรื่องนี้หรือไม่ เห็นว่าเมื่ออ่านถ้อยคำในมาตรา 14 วงเล็บ 3 ซึ่งกำหนดความผิดสำหรับการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรหรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญานั้น เห็นว่าถ้อยคำที่ว่าอันเป็นความผิด แสดงว่ากฎหมายประสงค์จะลงโทษผู้ที่นำข้อมูลซึ่งได้มีการวินิจฉัยโดยชัดแจ้งแล้วว่าเป็นความผิดเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทั้งนี้เจตนารมณ์ของกฎหมายเพื่อมิให้ความผิดตามมาตรา 14 วงเล็บ 3 ซ้ำซ้อน กับความผิดประมวลกฎหมายอาญาที่มีโทษสูงกว่าอยู่แล้วดังนั้นเมื่อยังไม่มีการฟ้องเกี่ยวกับข้อมูลคอมพิวเตอร์ตามคำร้องนี้ให้รับผิดตามประมวลกฎหมายอาญาจึงไม่มีกรณีต้องวินิจฉัยตามมาตรา 14 วงเล็บ 3 และไม่เข้าเหตุตามมาตรา 20 วงเล็บ 1 มีข้อพิจารณาต่อไปว่ากรณีตามคำร้องจะเข้าเหตุตามมาตรา 20 วงเล็บ 2 หรือไม่ สำหรับการพิจารณาในชั้นนี้ศาลพิจารณาเฉพาะตัวบุคคลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเฉพาะข้อมูลนั้นว่าอาจกระทบต่อความมั่นคงอันสืบเนื่องมาจากความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหรือไม่ การวินิจฉัยคดีนี้จึงไม่เป็นการวินิจฉัยว่าผู้ใดจะต้องรับผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือไม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่เจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้องและศาลที่มีเขตอำนาจจักได้พิจารณาต่างหากไป และเมื่อมีคำพิพากษาให้บุคคลรับผิดทางอาญาแล้วจึงมีผลให้ศาลอาจสั่งระงับ คดีมีข้อพิจารณาคำว่าอาจกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรมีความหมายเพียงไร สมควรต้องแปลความโดยพิจารณากรอบของรัฐธรรมนูญมาตรา 34 ซึ่งบัญญัติว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ย่อมมีความหมายว่าการห้ามหรือระงับการแพร่หลายซึ่งข้อมูลเป็นข้อยกเว้นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นจะทำได้เมื่อมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดและเร่งด่วนเพื่อคุ้มครองประโยชน์อันชอบธรรมของรัฐและการจำกัดสิทธิเสรีภาพต้องได้สัดส่วนกับความจำเป็นจึงต้องตีความอย่างเคร่งครัดและเป็นภาวะวิสัยการพิจารณาว่าข้อความใดจะเป็นข้อความที่อาจเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 จะต้องพิจารณาจากข้อความทั้งหมดมิใช่พิจารณาเฉพาะตอนหนึ่งตอนใด จากข้อความที่ผู้คัดค้านนำเสนอนั้นเนื้อหาเกือบทั้งหมดมุ่งเน้นในเรื่องการกล่าวหารัฐบาลว่าบกพร่องในการจัดหาวัคซีนโดยมีการนำข้อมูลหลายอย่างมาสนับสนุนซึ่งมีการบรรยายถึงบริษัทที่เกี่ยวข้องหลายบริษัทรวมทั้งกล่าวถึงผู้ถือหุ้นของบริษัทนั้นด้วย ข้อมูลที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ที่ระบุเกี่ยวกับการถือหุ้นเป็นเพียงข้อมูลส่วนน้อยและไม่ใช่ประเด็นหลัก ของการนำเสนอเมื่อพิจารณาถึงข้อความที่กล่าวถึงพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะเจาะจง ในส่วนแรกเป็นการกล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าเป็นผู้ถือหุ้นทั้งหมดของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด ซึ่งข้อความนี้ผู้คัดค้านนำสืบบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นเอกสารราชการและผู้ร้อง ไม่ได้คัดค้านจึงฟังว่าเป็นความจริง ข้อเท็จจริงเพียงว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือหุ้นบริษัทดังกล่าวมิได้ทำให้เสื่อมเสีย ถูกดูหมิ่นหรือเกลียดชังหรือไม่เป็นที่เคารพสักการะแต่อย่างใด สำหรับในส่วนที่2เป็นส่วนเสริมจากข้อมูลส่วนใหญ่ของการนำเสนอที่กล่าวหาว่ารัฐบาลผิดพลาดในการให้วัคซีนเกือบทั้งหมดถูกผลิตในบริษัทเดียว การกล่าวอ้างถึงคำถามต่อประชาชน ต่อสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดซึ่งอาจกระทบต่อสถาบันนั้น ไม่ได้มีลักษณะเป็นการชักชวนให้ประชาชนกล่าวโทษแต่โดยลักษณะของข้อความที่สืบเนื่องกันมามีลักษณะเป็นการกล่าวหาว่าการกระทำของรัฐบาลจะกระทบถึงสถาบันเพื่อให้คนฟังรู้สึกว่าความบกพร่องของรัฐบาลเป็นเรื่องร้ายแรง ด้วยลักษณะของการนำมาอ้างเพื่อให้รัฐบาลรับผิดชอบมากขึ้นจึงไม่ได้มีการกล่าวถึงกรรมการผู้จัดการของบริษัทเพราะไม่ได้มุ่งเน้นความรับผิดของบริษัทคดีนี้มิใช่การพิจารณาความผิดของผู้คัดค้าน และจะต้องพิจารณาอย่างเคร่งครัดคือข้อความที่สมควรถูกห้ามนั้นต้องมีความชัดแจ้งที่จะเป็นความผิด ซึ่งเมื่อพิจารณาแต่เฉพาะถ้อยคำตามตัวอักษรข้อความผู้ที่คัดค้าน กล่าวสืบเนื่องมาทั้งหมดของเรื่องนี้ยังไม่สามารถเห็นได้อย่างกระจ่างชัดเจนว่าจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกดูหมิ่นเกลียดชังสถาบันแต่อย่างใด ในส่วนของการนำเสนอของผู้คัดค้านมีข้อความหัวเรื่องว่าวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสีย ผู้คัดค้านอ้างว่าเป็นคำพูดที่นายกรัฐมนตรีเคยพูดทำนองนี้และหน่วยงานของรัฐบาลเคยใช้คำนี้ ซึ่งข้อเท็จจริงในส่วนนี้ผู้ร้องมิได้โต้ ข้อเท็จจริงจึงฟัง ข้อเท็จจริงได้ตามที่ผู้คัดค้านนำสืบทั้งนี้แม้ว่าถ้อยคำอาจจะไม่ตรงกันทั้งหมดแต่น่าจะแสดงว่าก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลจะได้มีการใช้ถ้อยคำที่แสดงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกอบการจัดหาวัคซีนแล้ว การที่ผู้คัดค้านนำข้อความดังกล่าวมานำเสนอจึงไม่ใช่ความเท็จและลำพังข้อความดังกล่าว หากไม่ใช่ความเท็จก็ไม่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อพระองค์จึงไม่ใช่เป็นการใส่ความ เมื่อพิจารณาข้อความทั้งหมดแล้วแม้ว่าผู้คัดค้านจะบรรยายว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดแต่ก็ไม่ได้มีข้อความใดที่แสดงให้เห็นชัดเจน ว่าเป็นการกล่าวหาหรือตำหนิติเตียนหรือกล่าวให้สงสัยในความสุจริตต่อพระองค์ไม่ว่าในทางใดๆ จึงไม่มีลักษณะชัดเจนและเห็นได้ในภาวะวิสัยที่แสดงว่าข้อความนี้อาจมีผลกระทบต่อความมั่นคง ตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อันจะเป็นเหตุให้ศาลสั่งระงับการทำให้แพร่หลายซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์แต่อย่างใด ให้เพิกถอนกระบวนการพิจารณาตั้งแต่การไต่สวน และมีคำสั่งของศาลซึ่งย่อมมีผลให้คำสั่งศาลในวันที่ 29 มกราคม 2564 เป็นอันสิ้นผลและมีคำสั่งยกคำร้อง คุณเปลบอกว่าครับ อ่านโดยทำความเข้าใจแต่ละประเด็นเนี่ยจะเห็นว่าเรื่องนี้ศาลแยกแยะออกมาเป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนนะครับที่ธนาธรอ้างว่าวัคซีนพระราชทานเป็นคำพูดนายก และศาลบอกว่าไม่ใช่ความเท็จนั้นเพราะอะไร เหตุหนึ่งก็เพราะว่าทนาย DES เนี่ยนั่งเฉย ทั้งไม่โต้ทั้งไม่มีพยานหลักฐานมาหักล้างข้ออ้างของธนาธรเลย คุณเปลวก็เลยสรุปบอกว่าถ้าจะวังเวงทีมทนาย DES นี่แหละครับวังเวงแล้วตามด้วยเครื่องหมายตกใจนะครับ